จักตัว
อยู่ค่ะ อยู่ข้างในนะมัน
เบิ่งยกออกเบิ่ง ก็ไปยกออกเบิ่ง ท่านติดต่อนี่ยันใครนี่คือบ่หมอคือบ่เข้าไป
มันเคลียร์ออก
บ่เชีย
โอ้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 
หนึ่ง
ห้าหกหกโล
สอง หกตัวบ่พี่ หกโอ้โห
หก
หกตัวละ หกตัว ตัวนี้เลย
บ่ทันมีดอกมูน่ะ
มันมีใครวะ
นี่
อืม ตอนนี้มูมีกับหมอบอยู่บีสองแม่เลยกับหมอบมันมันหมอบมันมีใครอยู่สี่ครับสี่แม่น่ะ ตัวนี้จะใคร สี่ สิบไข่อันนี้สิบไข่อยู่ห่มไผ่สิบไข่
ไม่พยายามวะ
ฮะฮะ
มันเคลียร์ลูกมันออก
มันเคลียร์ออกแค่ยัง
เห็นปะ
ตัวนี้หกตัวนี้เนี่ยหกไข่บี
โอ้ โหโต
ตัวนี้เนี่ยหกไข่ เนี่ยหกตัวบ่ออกหกตัวแล้วมูนี่บ่ทันหูเลยนี่สองแม่นี่สามแม่นี่ กำลังหมอบอยู่ กำลังหมอบอยู่ อืม เออโอ้ตอดมือกู ขวง โอ้ โอ้นี่บีเท้าเท้าออกแล้ว ตัวนี้ก็บอแล้ว บอแล้ว เอ้า
เป็นจังซั่น
หัวก็แตกมันจิกกันบ่
มันหยิกกับมันมัน
โอ้บี
มันไข่ ไข่ตัวอื่นนี่นี่
เออ
มันมานี่ไก่มันเลยหยิกมัน
อิหยังวะ
ไก่ไปว่างไว้อย่างสั่นเจ้าก็
ต่อไป
แม่นี่มันเนี่ยบ่ทันแตกหรอ
เอาไปพุ่นเนาะถือไปพุ่นเนาะ
มันว่านี่เห็นบ่มันสิตาย
อืม
ลองนี่แล้วเอามา
เจ็ด
เจ้าสิไปว่างไว้ข้างนอกจังใกล้ๆนี่ได้ของมือ
เออ อืม เอาพอจะใกล้มันตื่นเถอะไปพอแล้ว
เจ้าก็ออกไปดิ
เอาแค่นี้แล้วลงเนาะ